สัมผัสสัมผัสตาผางก่อนเออ
สัมผัสนาน
เออสัมผัส คือเรานอนผู้เดียว
นั่นบ่ยอมบ่ย่านดอก
<laughs> นอนผู้เดียว มาครับ หลังจากปีใหม่แล้ว ร่มไผ่ก็ว่าง มื้อนี้ก็เลยคิดพ้อตาผาง ย่างไปเล่นนำตาผางก่อนนะตาผางเลาอยู่นาผู้เดียว หลังจากเลาเฮ็ดข้าวเฮ็ดหยังเสร็จแล้วเลาก็
ตอนนี้ละตอนนี้เห็น
มาเลาก็นอนผู้เดียว
เรื่องเรื่องการเรื่องหวังไปกินดอกมึงเบิ่งจะเจ็บ ก็ไปเนาะ
มีส่ำนี้ติไก่พ่อใหญ่
เออ
มีแค่นี้นะ
ไอ้กินหลายเรื่องแล้วหลายวันเจ็บไปแล้ว
กินมาเกี่ยวข้าวนี่ติ ขายให้กิน
เนี่ยเห็นบ่มุงมันครูมัน
บ่ว่าว่าเกี่ยวข้าวนี่ขายให้กินซั่นเนี่ย
ขาย
โอ
ขายว่าเจ้าของ
้
เนี่ยตัวสาวแม่สาวอยู่เออเขาเอาอยู่
เกี่ยวข้าวมันได้ใช้เงินเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ
จ้างคนแหน่จ้างคนหมดหลายมาได้บ่เนี่ย
แต่คนเหมือนลำบากเนาะ ขึ้นเลยที่ตามมาเจอใจ
เห็นคนมาเกี่ยวซอยหลายอยู่เด้ล่ะ ก็เห็นคนมาเกี่ยวซอยหลายอยู่บ่แม่นติ
นี่จะหาหำไปเหลืองตัว ไอ้จ้าบักวิกเหลืองเคยเดี๋ยว
ครับ เออ
เออ ไอ้จิโต
เจ็ดต้น
จิตมันบ่บ่มาหรอกจีกับมันขี้ข้าน
เออมันก็เห็นมาตีเขาอยู่
เดี๋ยวจีคนเขากินน่ะ
<laughs>
มึงเรียกอย่างนั้นมึงกินกับเขาไรมึงจะไปตีเขาได้สำหรับเขาไปตีก็ว่ากูว่า มึงไปตีไม่สีกินได้สำหรับ
สัมผัสสัมผัสตาผางก่อนเออ
สัมผัสนาน
เออสัมผัส คือเรานอนผู้เดียว
นั่นบ่ยอมบ่ย่านดอก
<laughs> นอนผู้เดียวเราบ่ย้านดอกเพราะว่า
มันเคยตัดประจำ
บอกมัน
ไปนอนตอนไหนไง
เคยนอนประจำเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ แต่กี้ก็กล้วยกับผูกล้อนี่จ้ะ ล้อสายตัวทำไมจะเจ็บ
อืม ผู้เฒ่าเลี้ยงไก่เลี้ยงกาไป ตามประสาผู้เฒ่าอืม
จ้าเขางกเขาเนี่ยเนาะเขาเสียเขาเลี้ยพ่อจะบ้านมันกิน
นา อืม หน้านาก็เฮ็ดนา
จ้างน้ำต้น จ้างน้ำต้นฉันหาที่บาทเนี่ย
เออ
ไป บ่หลายดอกปะไก่น้อยกูบ่หลายระวังสิตัว ไปมันก็มีแม่ท้องแม่ระวังสิตัว เออ เดี๋ยวมาขอกัน
ไปได้เวลาแล้วบ่พ่อใหญ่บัดเนี่ย
เพื่อนก็อยู่ในสายผมนี่เลย
ได้เวลาไปเอางัวแล้วบ่บัดเนี่ย
เออถึงเวลาแล้วมาแล้ว
เอาได้เวลาได้เวลาแล้วบัดคือบ่รบกวนพ่อใหญ่แล้ว
มาดูกันนะ วันก็บ่จะขาดใจนะ
เออ <laughs> เราว่ามาได้ตลอดเวลา
อืมมาได้เยอะ
เดี๋ยวมื้อใดไก่ไก่โตใหญ่แล้วจะมาต้มสู้กินจักมื้อดอกพ่อใหญ่
มันจะเนี่ยแต่ต้องตัวที่ขาวหน่อยก็ได้เด้อ
บ่ เดี๋ยวนี้บ่พอสินั่นหรอกเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าก็จะเอาเถอะ
เดี๋ยวหาเอาจากตลาดพุ่นละ
ว่าส่วนใหญ่ ไอ้เหี้ยนี่ นี่ตาแรงมาแล้วว้ายก็จะน่าเบื่อเลย
เฮ้ย ได้ได้ได้พ่อใหญ่ ได้ได้เดี๋ยวจัดให้ยังมื้ออยู่เดี๋ยว ต้ม
ตะกี้ตะกี้เนื้อเนื้อหลงเนาะ
เออ
เนื้อหลงกับเนื้อเหลา กับน้ำหน้าไฟอยากกินไก่กับขาไก่กินไก่ซ่าแล้วต้นตะน้ำ
เว้ยสดน้ำมันสิอิ่มเด้อ <laughs> มันแซ่บ
ว่า
น้ำมันแซ่บอ่ะ
ว่า ต้นตะน้ำต้นไม่กินนะ
ว้า
ว่าไงสัตว์
บ่ว่าแล้วถ้าว่าสัตว์แสดงว่า ซ่าเนี่ยมันก็นั่นอีหลี
มันเสียบน้ำเด้อ มันเสียบน้ำ
มันแซ่บน้ำเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ เอาตั้งมาเจ๊โอ้ยว่าว่ามาเจ๊แล้วเนี่ย <laughs> จนน้ำกับเจ้าจุกว่ากันเด้อ
ได้ได้ได้พ่อใหญ่ได้โอ้ เหมาะเหมาะเหมาะบรรยากาศ